โอเคถึงจะไม่ค่อยแปลกใจเพราะว่าเล่นไปรอบนึงแล้วก็เหอะแต่ว่า พอได้อ่านเนื้อเรื่องจริงๆจังๆแล้วมันก็รู้สึกว่าโอเคมัน น่าสนใจน่าติดตาม หลักๆเลยคือตอนนี้ ตัวเอกของเรายังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพลังความมืดนะครับผมอยากรู้จังเลยว่ามันจะรู้เรื่องได้ยังไงนะ รู้สึกดีขึ้นแล้วเหรอโชคดีไปนะอ่าข้านึกว่าจะสายไปแล้วซะอีกอะดูเหมือนว่าท่านจะถูกภูตดำเข้าสิงนะเคยรู้สึกถึงอะไรแปลกๆบ้างไหมจากการคาดเดาของพวกเราอ่ะ มีความเป็นไปได้สูงที่วัตถุโบราณนี้จะมีพลังสีดำข้าได้ยินมาว่า แม่ทัพอิมจมูกแดงก็ได้ขโมยวัตถุไปจากที่นี่มาก่อนเป็นเรื่องจริงที่ว่าเมื่อได้ครอบครองหินดำพลังและสติปัญญาจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแต่ท้ายที่สุดแล้วพลังนั้นก็จะนำไปสู่ความมืดอยู่ดี โอเค ข้ามั่นใจว่าเจ้าแม่ทัพอิมจมูกแดงเนี่ยเอ่อได้เปลี่ยนแปลงไปทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วนะเนี่ยคงเป็นหนึ่งในชะตากรรมที่ท่านต้องพบ หากเลือกที่จะผจญภัยไปกับภูตดำเอ่อและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ท่านต้องฝึกฝนอยู่เสมอเพื่อไม่ให้ถูกภูตดำกลืนกินหากท่านมุ่งหน้าลงใต้จากห้องหินท่านก็จะพบกับค่ายทหารรักษาการทางตะวันตกท่านสามารถพบกับเอ่อหัวหน้าปีฟที่นั่นระหว่างทางไปที่นั่นอ่ะท่านอ่าก็น่าจะจัดการกับเอ่อหมาป่าเทาแล้วก็ต้นไม้วิญญาณนะมันสร้างปัญหาให้ไม่น้อยเลยอ่ะกับค่ายรักษาทางตะวันตกเอ่อถ้าทำเช่นนั้นท่านอาจจะได้รับอนุญาตให้ร่วมกับท่านหัวหน้าก็ได้นะในการตามหาแม่ทัพอินจมูกแดงจงจำไว้ให้ดีเพื่อนข้าชื่อของข้าคือเอดัน อ่ะรู้แล้วจ้ะ แล้วชิมิโอเค มีอะไรแล้วนะ เอ้ยเราต้องไปที่ค่ายแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องไปจัดการหมาป่ากับต้นไม้วิญญาณก่อนนะ เฟสหลักของเราตอนนี้นะครับ กำจัดหมาป่าสิบตัวแล้วก็ ต้นไม้วิญญาณเด็กเจ็ดตัว ไป ไปเลย หมาป่า หมาป่า โอ้ โหมัน กระจายด้วย นี่แหละ จะกดได้แค่คลิกซ้ายกับคลิกขวาเหรอ อืม เฮ้ยเดี๋ยวอะไรขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่แหละ นี่ อืม โอ้แต่โคตรช้า โอ้ มันต้องชาร์จแบบหนัก อืม แล้วก็จะไกลใช่ไหมโอเค เสร็จแล้ว คุยกับพูดดำ เป็นไงอ่ะ เป็นไงบ้างพูดดำ ได้ข่าวว่ามีปาก <laughs> ร่างนี้เป็นร่างที่น่ารักที่สุดแล้ว อ่าข้าไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมพวกนั้นน่ะถึงจัดการกันเองไม่ได้ เรื่องแค่นี้ทำไมง่ายจะตายไป เอดันคิดว่าพวกเราเป็นใครกันนะ อ่าช่างเถอะอย่าไปสนใจที่เขาพูดเลย เจ้าเพียงทำตามข้ามาเรื่อยๆแค่นั้นก็พอเข้าใจไหม ว่าแต่เจ้าไม่คิดว่าคนที่ชื่อแม่ทัพอินจมูกแดง น่ารักบ้างเหรอข้าอยากจะพบเจ้านั่นแล้วสิ เป็นยังไงบ้างอ่ะ มากับข้ามีแต่เรื่องสนุกใช่ไหมล่ะ เออ นี่เป็นเพียงแค่งานง่ายๆเท่านั้นนะ ต่อไปอ่ะยังมีการผจญภัยอีกมากรอเจ้าอยู่ มาอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนั้นเลย ถ้าเจ้าขยันข้าก็จะมอบของขวัญให้ มี quest อะไรอีกไหมที่เราไม่ได้รับ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับต้นไม้วิญญาณจัดไป นี่ข้ามีความคิดดีๆนะ คิดว่าเอ่อหัวหน้าคีฟเนี่ยจะเชื่อพวกเราอย่างนั้นหรอ เจ้าเองก็อยากจะเจอ กับไอ้เจ้าแม่ทัพอินจมูกแดงไม่ใช่หรอ ถ้าอย่างนั้นลองรวบรวมความรู้ของต้นไม้วิญญาณให้ครบสิ ตรงนั้นน่ะ ด้านล่างนั่นข้าได้ยินเสียงของเหล่าต้นไม้ ว่าไง เนี่ยจะต้องช่วยพวกค่ายทหารรักษาการทางตะวันตกได้อย่างแน่นอน ของขวัญถูกใจไหมข้าเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับเจ้าเลยนะ หมดแล้ว เป็นหลัก โอเครอดำเนินการ ไหนดูสินายให้ ยากับเรามาแล้วก็ขยายกระเป๋า โอเคสองช่องเยี่ยมเลย ขอบคุณนะพูดดัง เรามี quest ที่ต้องทำเยอะแยะเลย แต่ว่าก่อนหน้านั้นเอา quest หลักก่อนแล้วกันเนาะ ตั้งค่าวิ่งไว้อัตโนมัติด้วย จะได้ไม่ต้องคอยกด shift บ่อยๆ อ๋ออยู่นี่เอง แล้วแม่นาง แม่นางไม่โผล่ แม่นางไม่โผล่ยังไม่โหลด โอเค แม่นางโหลดแล้ว โอเค เอ่อ คนนี้เป็นใครอ่ะ เป็นทหาร ค่ายรักษาการชื่อเฟเนีย โอเค ถ้ากำจัดต้นไม้วิญญาณได้อย่างนั้นเหรอ นี่เป็นเหตุการณ์ที่พบได้ไม่บ่อยเลยนะ ให้ตายเถอะต้องมาอยู่เอ่ออย่างโดดเดี่ยวเช่นนี้ ด้านหลังก็เต็มไปด้วยต้นไม้วิญญาณ ด้านหน้าก็มี อิฟอีก อืม โอเค พวกเราอ่ะถูกล้อมไปด้วยเหล่าอิฟกับต้นไม้วิญญาณ ข้าพยายาม อ่า รีบมาอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็สายเกินไป รถม้าดันมาพัง แล้วข้าก็ต้องมาติดอยู่ที่นี่ ข้าคือเฟเนีย แห่งค่ายทหารรักษาการตะวันตก ข้าจะช่วยข้าได้หรือไม่ เอ่อ ช่วยหาซิลเวอร์ แล้วก็สิ่งของต่างๆ ของคนขับรถคืนมาจากพวกอิฟให้ข้าด้วยนะ โอเคปะ เราไปทำ จัดการกัน อืม นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้เริ่มตี เริ่มตีมอนยากแล้วนะ นี่เนี่ยวิ่งเข้าใส่เลย อื้อ <laughs> ยังโหด เราน่าจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ ชิปคิว เฮ้ย ชาร์จเหรอ นี่คือชาร์จเหรอ แล้วปล่อย โอ้โอ้อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว แต่ถ้า shift คลิกซ้าย นี่เอาโล่กระแทก shift คลิกขวาล่ะ ไม่ได้ มาดู shift Q กัน เอาให้สุด ชาร์จให้สุด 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 โอ้โห <laughs> อย่างเบา เออคลิกขวายังแรงกว่าอีกอะ shift E มีไหม ถ้า Q เฉยๆเอา Q เฉยๆก็เอาโล่กันโอเค อืม โอ้ อืม <laughs> สายบ้าพลังโคตรชอบ <laughs> โอ้โอเค ถ้าเกิดกระโดด กระโดดแล้วก็ <laughs> น่ากลัว เออเฮ้ย โอ้ยโอ้ย มาหาแม่ทัพกัน ทำอะไรไม่รู้ เกมนี้ ถ้าให้ทำอะไรก็ทำ มาเฟเนีย ขอบคุณมากจริงๆ เอ่อ ถึงจะเสียหายไปบ้าง แต่ก็เป็นเพราะท่านจึงได้ของกลับคืนมา โอเค ขอบคุณนะ ท่านกำลังตามหา อ่า ท่านหัวหน้าคิดอยู่เหรอ ข้าเองก็กำลังรวบรวมเหล่าทหารมีฝีมืออยู่เช่นเดียวกัน อยากจะเข้าร่วมกับ อ่า ท่านหัวหน้าเช่นนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นลองไปจัดการกับฝูงอิฟก่อนดีไหม ระหว่างที่ท่านจัดการกับ เอ่อ พวกอิฟ ข้าจะไปรายงานแก่ท่านคิฟ ที่ค่ายทางตะวันตกให้ ได้เลย ได้เลยน้องสาว เดี๋ยวพี่ไปจัดการให้ อือ อือ อือเดี๋ยวนะ มีของที่ใส่ได้อีกแล้ว ได้ละได้โล่อันใหม่มา เอ้ยนี่แน่ อย่าแย่งซีนเขา เออ สามตัวเลย ชิปคิวชิปคิวหน่อย ชาร์จ อืม โอ้ โคตรแรงเพื่อนๆ อะไรเนี่ย อย่างแรงเดี๋ยวนะ เอ่อลูกศรลงคลิกซ้ายคืออะไร อู้ อู้ โอเคอันนี้คือคลิกซ้ายปกติแต่ว่าถ้าเกิดว่ากด S แล้วก็ โคตรหนักหน่วงเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษ หนีหนีก่อนหนีก่อน เอ่อจะมึนงง <laughs> กับการเลือก quest อ่าน quest นะฮะเดี๋ยวต้องไปดูให้ดีกว่านี้ แล้ว สวัสดีค่ะ ไหนคนไหนเนี่ย นี่ใช่ไหม
I'm Cliff, captain of the Western Guard camp.
โอ้ มาแล้วท่านคลิป
Grand Chamberlain Jordian.
สวัสดี เอ่อข้ากำลังประชุมเกี่ยวกับสงครามอยู่นะสงครามที่แสนยาวนานเนี่ยจะต้องจบลงให้ได้เลย
Hmm, he cannot be trusted. Grand Chamberlain Jordian. Hmm, he cannot be trusted.
โอเคผมมาเพราะ quest เลยท่านคลิป ท่านคือนักผจญภัยที่เฟเนียพูดถึงนี่เองขอบคุณที่ช่วยแก้ปัญหาให้พวกเรา
Grand Chamberlain Hmm, he cannot be trusted.
แม่ทัพอีฟจมูกแดงเหรอท่านรู้จักด้วยเหรอเพราะวัตถุที่ห้องหินโบราณเนี่ย
Grand Chamberlain Jordian.
ทำให้เอ่อ
Hmm, he cannot be trusted.
ทำให้มันมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอ ข้ากำลังประชุมเรื่องที่ว่าอยู่
Grand Chamberlain Jordian.
อาจจะมอบหมายงานนี้ให้ แก่ใครอยู่พอดีเลยอ่ะ
Hmm, he cannot be trusted.
ผู้ที่สามารถจัดการกับเหล่าอีฟเหล็กได้นะ อีฟเหล็กอย่างนั้นแหละ
Grand Chamberlain Jordian. Hmm, he cannot be trusted.
เอ่ อแล้วก็มีความสามารถพอที่จะจัดการกับแม่ทัพอิมจมูกแดงเฟเนียแนะนำท่านให้ข้าฟังอะนะ
Chamberlain He can.
ท่านน่ะมั่นใจที่จะรับงานนี้หรือเปล่าล่ะ
Grand Chamberlain Jordian.
ถึงแม้ว่าท่านจะดูมั่นใจแต่ก็ควรเตรียมตัวไว้ให้ดีนะ
Hmm, he cannot be trusted.
ลองไปหาช่างตีเหล็กมิเคลอาเรียก่อนสิเอ่อเขาจะ
Grand Chamberlain.
เตรียมเกราะป้องกันชั้นดีไว้ให้เจ้าแล้วนะ
Hmm, be trusted.
ได้เลย
Recently, the Imp Captain, Red Nose, has been causing
ดูเรื่อง ลุยไปรับของกันนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะไปจัดการกับเจ้านั่นกัน หวัดดี
Defenses.
ยินดีที่ได้พบนะ ทหารที่ได้รับการนิยมจากท่านหัวหน้าคลิป ถึงแม่ข้าเองก็อยากจะได้ แต่เอาชุดเกราะดีโอไปสิ ไอ้หมอนี่มัน ขี้อิจฉา
I don't wear armor. Why not? I can't breathe in it. <laughs>
ได้ละ <laughs> ท่านคิดอย่างไรอ่ะ ท่านชอบเกราะที่ข้าให้หรือเปล่า ถ้าท่านต้องการอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ก็กลับมาหาข้าได้ทุกเมื่อเลยนะ ร้านของข้ายินดีต้อนรับนักผจญภัยเช่นท่านเสมอ แน่นอนว่าท่านต้องจ่ายด้วย silver โอเค เฟเนียรอท่านอยู่ที่นั่นน่ะ ท่านที่ท่านลืมไปแล้วเหรอ เธอคือหัวหน้าที่ท่านช่วยเหลือไว้ไง ผู้หญิงน่ะ
My muscles follow only the commands of Captain Cliff.
จำได้ไหม เคยจำได้จำได้รู้เรื่อง มาอยู่นี่นี่เองเฟเนีย
Are you here to meet with Captain Cliff?
มาแล้วเหรอ ขอบคุณมากนะถึงที่เสียหายไปบ้างแต่ทุกคนก็กลับมาได้อย่างปลอดภัย
Everyone here believes in the captain.
รางวัลที่ข้าจะให้ท่านได้ก็คงมีเพียงคำขอบคุณเท่านั้นแหละเมื่อไหร่ที่สงครามที่แสนเลวร้ายนี้จะจบลงสักทีนะ เดี๋ยวเรารับ quest แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันคลิปหน้า นะ นับแต่นี้ไปโชคชะตาของค่ายเราก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้ว หากท่านชนะการสู้รบครั้งนี้ ท่านก็จะสามารถกลับไปยังไฮเดลได้ ถ้าต้องการเผชิญหน้ากับแม่ทัพอิฟจมูกแดงแล้วเราก็จะต้องกำจัดพวกอิฟเหล็กก่อนนะ พวกอิฟเหล็กนะแข็งแกร่งกว่าอิฟที่ข้าเคยต่อสู้ด้วย เพราะว่าพวกมันน่ะมีความใกล้ชิดกับเจ้าแม่อ่า <laughs> ไอ้เจ้าแม่ทัพอิฟจมูกแดงมากนะ ถ้าเกิดว่าท่านจะกำจัดพวกมันได้ ท่านก็จะได้ร่องรอยของเจ้าแม่เจ้าอิฟจมูกแดงแน่นอนเขียนเรียกมันว่าแม่ทัพว่ะ <laughs> โอเค
It's worrisome, the number of the wounded increasing.
ขอบคุณมากนะเฟเนีย เยี่ยมเลย โอเค ทีนี้เราต้องไปจัดการใช่ไหม แต่ว่า เอาไว้คลิปหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวดูก่อนซิว่าเราได้ของขวัญอะไรมาบ้าง นี่เราได้ชุดเกราะมาใหม่ เยี่ยม ใส่แล้วพลังป้องกันบวกห้า เอ พี บวกสิบ โล่ ใช้ได้เฉพาะตัวละครซีซั่นเท่านั้น โอเค ยังไม่เปิดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้มาเปิดคลิปหน้านะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็น้องชลดาเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดประการใดอ่านผิดอ่านถูกหรือว่าเรียบเรียงประโยคไม่ถูกเรียบเรียง quest ไม่ถูกอย่างไรก็ ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเจนะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ